สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันส์ค่ะ พี่น้องเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ ตอนนี้วุ้นอยู่กลางทุ่งนา คือตั้งใจว่าสิมาถ่ายคลิป แต่ว่าสามีอาการทรุดกลางทาง <laughs> เบิ่งติล่ะสภาพพี่น้อง เว้าฮอดหำ โอ้ บ่เว้าผิด เว้าฮอดพุง คือตี๋เล็กไม่รู้เป็นอะไร ทั้งฮากทั้งถ่ายพี่น้อง
เมาเหล้า
<laughs> นี่ล่ะอย่าสะกินอีกจักเทื่อบัดนี้จำไว้
แดดคือส่อง
เอาผ้าปิดบังแดดบ่ สรุปมาฮอดว่าสิถ่ายคลิปบ่ได้ถ่าย นอนพี่น้องนอน ตี๋มีน้ำบ่อยู่หั่น
บ่
แฮงเหล้าติ โอ้ กินจั่งซี้อย่าสิกินอีกเด้อพี่น้อง เบิ่งไว้เป็นตัวอย่าง อย่าสิกินอีก ถ้ากินแล้วเป็นจั่งซี้ มื้อเช้านี้ ไปย่างเหยียบฮากเขาพี่น้อง <laughs> เขาตื่นขึ้น เอากาแฟไปส่งเขาบักอย่างโก้ เขาว่ามันบ่ทัน เขาว่า มันพุ่งแบบบ่ได้ตั้งตัวซั่นว่า โอ้ย ได้เช็ดถูเฮียนเมี้ยนฮากผัวพี่น้อง บัดนี้ก็เลยบอกว่าพักแหน่จักมื้อ อย่ามาเถาะ เพิ่นก็บ่ ไปขึ้นรถว่าซั่น นี่ล่ะสภาพพี่น้องขึ้นรถมานอนอยู่ทุ่งนา เอ้ย งามหน้าหลาย ตายในหน้าที่แว่นยังเหนียมอยู่ <laughs> สิตายก็ให้โก้ว่าซั่นว่า <laughs> อาศัยแว่นเก็บทรงแหน่เฒ่า <laughs> อันนี้บ่แม่นการแสดงเด้ ลาวเป็นอีหลี แล้วลาวหังสู้มา บุญก็ว่า พาบุญมาส่งของแล้วก็กะซั้นก็กลับบ้าน บ่ต้องถ่าย เบิ่งอาการลาวมันบ่ดีแหม เพิ่นปวดหัว เวียนหน้า อาเจียนพี่น้อง ขี้ไหลก้นบัดนี้ อาการนี้คืออาการอิหยัง สิว่าแฮงเหล้าก็บ่แม่น ลาวก็กินปกติเด้ จักสิอาหารเป็นพิษหรือมันสิเป็นอิหยังก็บ่รู้ โอ้ย เฝ้าผัวเด้บัดนี้ บ่ได้ถ่ายคลิป นอนเฝ้าผัว สิขับรถกลับบ้านเองก็ขับบ่ได้ ย้านบ่ฮอดบ้าน โอ้ เก็บทรงแล้วพี่น้อง <laughs> แว่นบ่อยู่กับหม่องแล้ว <laughs> เออ เก็บทรง เก็บทรง บุญว่าอั่น เพิ่นว่าทรงสิฮากอีกแล้วว่าซั่น บุญก็เลยว่า เอาถุงห้อยคอไว้ ย้านขับไปมันจวกใส่พวงมาลัยหั้นนะ ก็เลยว่าให้ลาวเอาถุงห้อยคอ ยามสิจวกก็ดึงถุงมาก็จวกเลยจั่งซี้นะ อาการแบบนี้เป็นสองเทื่อแล้ว แต่รอบนี้หนัก หนักแฮง ข้าวก็บ่ได้กินเด้นี่ เฮ็ดแนว เฮาอุตส่าห์ตื่นแต่เช้าตำป่นบักอย่างโก้ ลวกผักบักอย่างดี กินบ่ได้ เอา มันหยังคือฮ้อง คือหือ คือหมาน้อยแท้ <laughs> คือหมาน้อยแท้บัดนี้ โอ้ย เฮ็ดไดล่ะพี่น้อง บัดนี้สิกลับบ้านได้ ผัวก็บ่ทันได้ฟื้น ไปตอนนี้ก็ไปบ่ได้ กลับบ้านก็กลับบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดดี เอฟซี พาไปหาหมอดีบ่ แต่ว่าบุญก็เจ็บท้องได้ถ่ายสามสี่เทื่อแล้วแต่มื้อเช้า ไปกลับบ้านเถาะ กลับบ้านเถาะ บ่คือหรอก กลับไปซื้อรองเท้าให้ลูกแล้วก็เข้าบ้านไปนอนไป เบิ่งทรงคนแล้วมันบ่คือ โอเคจ้ะ คลิปนี้บ่มีหยัง พามาเบิ่งตี๋เล็กซื่อๆ ว่าเป็นตาได้กินข้าวใหม่นำบ้านนำเมืองเขาบ่ หังว่าเมาก็บ่แม่นเมา จักเป็นจั่งใด ตาแดงเบิด เก็บทรง ปวดท้องอีกดิ มันคือเป็นจั่งซั้น
วะ บุญท้องอยู่บ่เซา
มื้อวานไปถ่ายคลิปเบิดมื้อ ข้าวเที่ยงก็บ่ได้กิน กินแต่ลูกชิ้น มื้อนี้ก็มากินเหล้ายามมื้อแลง มันสิแนวกิน ท้องเฮาว่างบ่ มันจั่งใดกูก็บ่รู้นะ เขาว่าเป็นญ้อนลูกชิ้น มึงก็กินคือกัน บ่แม่นนะ
โอ้ย อ้าย
เอ้า เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้
บ่ฮู้คือกัน
บ่คือก็กลับไปนอนไปพักผ่อน
ไปนอนบ่เฒ่า
ของบ่ดีสิมาฝืนเฮ็ดหยังไป หนักหนาไปบ่มีผู้ใดเบิ่งเด้ พักจักมื้อหนึ่งมันบ่เสียหายหยังดอก
จ้า
โอ้ย โยกแล้วพี่น้อง โอเคค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย